คลิปนี้เราจะมาเสียบต้นมะละกอกันนะครับ ต้นมะละกอที่เรากำลังตัดอยู่เนี่ยเป็นต้นมะละกอตัวเมียนะครับเพื่อนๆเราจะเอามะละกอสายพันธุ์อื่นนะครับ เป็นมะละกอฮอลแลนด์ สมบูรณ์เพศนะครับ เป็นมะละกอกระเทยนั่นเองนะฮะเอามาเสียบ ต้น ของมะละกอตัวเมียนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือบากลงไปครับ เฉือนลงไปเลยครับ บากลงไปเฉือนลงไปลึกๆนะครับ ให้ประกบกันเป็น เหมือนกับปลายแหลมๆนะครับ ด้านบนจะกว้างด้านล่างจะแหลมนะครับ ตามในภาพเลยนะครับเพื่อนครับ ให้ลึกประมาณนี้นะครับผม ลึกลงไปประมาณสัก3 นิ้ว 4 นิ้วนะครับ แล้วก็แต่งรอยแต่งบาดแผลให้ดีครับ เพื่อเวลาเราเอายอดของมะละกอมาเสียบลงไปเนี่ย เขาจะได้ ประกบกัน เนื้อเยื่อเขาจะได้ชนกันนะครับ ถ้าเกิดเนื้อเยื่อเขาไม่ชนกันเนี่ยไม่ติดกันเนี่ยก็จะเกิดรอยเน่า ยอดมะละกอก็จะเน่าได้นะครับ แล้วก็ไม่ติดแน่นอนนะครับ มะละกอต้นนี้นะเป็นมะละกอตัวเมียนะครับลูกดกนะครับ แต่ ก็ไม่นิยมนะฮะเพราะว่ามะละกอตัวเมียเนี่ย เขาจะกินสุก ไม่อร่อยนะครับ ถ้าทำส้มตำได้แกงส้มได้ แต่ถ้ากินสุกเนี่ยไม่อร่อย เราก็เลยเอา ยอด สายพันธุ์ของมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยเอามาเสียบ หนึ่งต้นนี้ก็จะมี ตัวเมียแล้วก็มะละกอ สายพันธุ์ กระเทยนะครับหรือสมบูรณ์เพศนั่นเองนะครับ เราแต่งยอดมะละกอ ให้ลงตัวนะครับแล้วก็ทาด้วย ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้เนี่ยก็จะช่วยจัดการเรื่อง ยางมะละกอได้นะครับ ที่สำคัญก็เป็นโปรตีนวิตามิน ทำให้เขาติดกันเร็วขึ้นนะครับ ใส่ลงไปให้ลึกที่สุดนะครับ แต่ระมัดระวังนะถ้าเรา เคาะแรงไปเนี่ย ก้านมะละกอ หรือว่ากิ่งมะละกอที่เรา ตัด ก็จะแตกยาวลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ หลังจากที่เราบากหลังจากที่เราเปิดแผล ทั้งยอดมะละกอแล้วก็กิ่งมะละกอแล้วเนี่ยเราก็ใช้เชือกมัดนะครับ เชือกมัดดึงให้แน่นเลยนะครับเพื่อ ให้เนื้อเยื่อเขาเนี่ย ติดกัน ดึงให้แน่นเลยนะครับ มัดให้แน่นๆเลย ถ้าเนื้อเยื่อเขาไม่ติดกันเนี่ย มันก็จะทำให้เขาไม่ติด แล้วก็ไม่โตนะครับ แล้วก็เน่าในที่สุด ง่ายๆครับเพื่อนๆครับลองทำดูนะฮะ มะละกอเป็นการเสียบยอดมะละกอข้ามสายพันธุ์นะครับ เราเอายอดมะละกอฮอลแลนด์มาเสียบ ที่ต้นมะละกอ ตัวเมียนะครับ เราจะทิ้งเข้าไว้ประมาณสัก60วันนะครับ45วันถึง60วันนะครับ ใช้ถุง พลาสติก ครอบเข้าไว้ เพื่ออะไรครับก็เพื่อไม่ให้น้ำเข้านั่นเองนะครับ ถ้าน้ำเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้แผลเขาเน่าได้ ยอดมะละกอที่เราเสียบก็จะเน่าได้นะครับ